เตือนด่วนนะครับ เตือนกันด่วนๆเลยนะครับ โจรใบจากยาเส้นนะครับระบาดหนักแล้วครับ ตอนนี้ต้องช่วยกันแชร์เลยนะครับ ซี โอ ดี มาแบบนี้นะครับ ทุกคนจะคิดว่าเสื้อผ้านะครับ แล้วเราก็เกรงใจเนาะนึกว่าเป็นของแฟนหรือเป็นของคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยพอเป็น ซี โอ ดี มานะครับ ลักษณะพอเป็นถุงแบบดิบนิ่มๆมาเราก็เข้าใจว่าเสื้อผ้าก็เลยจ่ายไปนะครับ แต่พอจ่ายไปแล้วครับ แกะออกมานะครับเป็นนะครับใบจากยาเส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะโทรเช็คกันเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ว่าโจรคนนั้นเป็นใครนะครับ
X หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ได้อันดับหนึ่งในใจผู้บริโภค สวัสดีค่ะ Welcome to K E X one two one seven China.
สวัสดีครับ
ครับครับครับต้องการสอบถามข้อมูลอะไรครับ
อ่าโดนมิจฉาชีพหลอกลวงครับ เขาส่งพัสดุเป็น ซี โอ ดี มาครับ เราหลงจ่ายไปแล้วพอแกะดูมันเป็นใบจากยาเส้นนะครับ อยากเช็คว่าอยากจะอายัดบัญชี ซี โอ ดี ของพวกโจรพวกนี้ครับ ต้องทำยังไงบ้างครับ ขอเลขพัสดุอะครับอ่า เค อี เอ็กซ์ หกศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
ครับผม
เค อี เอ็กซ์ เมื่อกี้บอกแล้วนะครับ หกศูนย์สองศูนย์หนึ่งนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็สามหนึ่งเก้า สองสี่ศูนย์หกครับ ชัดเจนนะครับ
สี่ เจ็ดหกสักสักครู่นะครับผมนะครับกำลังตรวจสอบข้อมูลให้อยู่นะครับ
ครับ ตรวจสอบดูว่าผู้ส่ง
ของคุณลูกค้าติดต่อเข้ามาที่คุณเลยครับ
บริษัทยิ่งเจริญครับ
อ่ามีเป็นเบอร์โทรศัพท์ของผู้รับปลายทางไหมครับผมของผู้ลูกค้ารบกวนหน่อยครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
แปดหกหก
แปดหกหกครับ
หกเก้าเจ็ดเก้าครับ
หกเก้าเจ็ดเก้านะครับ อ่าได้ครับผม ปลายทางรายการนี้จะเป็นบริษัทยิ่งเจริญสังคเวช จะเป็นสังฆภัณฑ์นะครับครับ
อ่า ถูก ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ บริษัทยิ่งเจริญสังฆภัณฑ์ฮะ
ครับผม ถ้าเป็นในส่วนของการที่ลูกค้าได้รับสินค้าที่ไม่ได้สั่งครับหรือไม่ได้สั่งนะครับ อันนี้ลูกค้าขออนุญาตรบกวนคุณลูกค้าทำรายการเข้ามาผ่านนะครับหน้าเว็บไซต์ของ เค เอ็กซ์ ได้ไหมครับ เพื่อจะอธิบายวิธีการทำ refund ให้ครับผมเรียกว่าเป็นการ refund ซี โอ ดี ครับ
อืม ครับครับ เข้าใจครับ แล้วเราจะจัดการกับมิจฉาชีพพวกนี้ยังไงอะครับ ที่เขาส่งใบจากยาเส้นมาครับ
หลังจากที่คุณลูกค้าทำรายการเข้ามาเสร็จแล้วทางเราจะมีการตรวจสอบให้ครับผมนะครับส่งเรื่องตรวจสอบมาที่สาขาต้นทางให้ครับ
ครับ